คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวินาทีชีวิตเหมือนกันนะคะเป็นภาพของไกด์ชาวกระบี่ที่วิ่งสุดชีวิตค่ะเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ถูกคลื่นยักษ์ซัดแล้วขณะนั้นเขาติดอยู่บนสะพานลอยน้ำโชคดีเหตุการณ์นี้คนช่วยและคนถูกช่วยรอดปลอดภัยค่ะ
ครับ
โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือคลื่นยักษ์ซัดเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นวินาทีชีวิตทีเดียวค่ะของนักท่องเที่ยวต่างชาติตอนนั้นเขาเดินอยู่บนโป๊ะทุ่นลอยเพื่อจะเข้าฝั่งจู่ๆก็เกิดคลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้าฝั่งไกด์นำเที่ยวที่เห็นเหตุการณ์เขาคำนวณแล้วแหละเห็นท่าจะไม่ดีก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยแบบสุดตัวค่ะเกือบจะโดนคลื่นซัดไปด้วยโดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามกรกฎาคมหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่อ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะเนี่ยภาพเนี้ย
โอ้โห ตัวลอยเลยนะ
คือ ตัวลอยเลยคุณผู้ชมแล้วลอยสูงด้วยนะคะเขาอยู่ตรงริมฝั่งเขาก็เห็นละท่าทางไม่ดีวิ่งปรีเข้าไปช่วยค่ะแล้วจังหวะได้เห็นไหมคะคลื่นยักษ์ก็ซัดมาแบบนี้แล้วก็ลอยขึ้นคนที่เขาถ่ายคลิปเขายังจับกล้องไว้ไม่ทันเลยนะภาพก็เลยต้องโยกเยกนิดนึงอะนะคะทีนี้ฝั่งของไกด์นำเที่ยวเขาก็ไล่ฟังบอกว่าขณะที่ตัวเองไปรอรับนักท่องเที่ยวที่สะพานทุ่นลอยน้ำตอนนั้นก็เห็นแล้วแหละว่าไกลๆมีคลื่นใหญ่ซัดเข้าฝั่งแล้วก็เห็นว่านักท่องเที่ยวยืนรออยู่บนสะพานทุ่นน้ำก็เกรงว่าจะได้รับอันตรายจึงวิ่งเข้าไปช่วยพยุงพร้อมกับเพื่อนคนอื่นแล้วก็ถูกคลื่นอีก สี่ถึงห้า ลูกซัดจนตัวลอยก่อนจะเข้าสู่สภาวะปกติซึ่งเหตุการณ์นี้เหมือนที่บอกไปภาพหน้าหวาดเสียวแต่ทั้งคนช่วยแล้วก็นักท่องเที่ยวปลอดภัยดีสำหรับคลื่นยักษ์ที่เกิดขึ้นเป็นเวลาเดียวกันกับที่ทะเลหนุนท่วมหาดทรายแก้วจังหวัดภูเก็ตนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้โชคดีมากๆที่ไม่มีใครได้รับอันตรายแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินเสียหายซึ่งเขาบอกว่าตัวเองก็ไม่รู้นะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะว่าช่วงก่อนก็ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยทุกอย่างปกติดีไม่มีท่าทีเลยว่าจะลมแรงพายุเข้าหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ฤดูมรสุมนะคุณผู้ชมที่ไปเที่ยวทะเลก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ครับ อืมครับ อืม ครับ เนี่ย ตรงหาดทรายแก้วก็จะเห็นคลื่นค่อนข้างแรงนะครับ